คนดังหลังครัวมาแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมคลิปประจำวันนะครับผมของเฮาพอกันทางครัวอีกคือเก่าครับกับทางช่องฮอดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับคลิปคนดังหลังครัวอย่างเงี้ย
จ้าเอาเข้า
ป ตุนเสบียงติ
จ้าแม่นครับ
ป้าโถมันยังนี่วัตถุดิบเฮาติ
อันนั้นไก่บ้านส่วนตัวเพิ่นครับ
โอ้ ตีโอ้
ต้มไก่บ้านไหมครับ
บ่ครับมื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังครับเนี่ย
ต้มไก่เลย
โอ้นี่บ่
ต้มไก่ใส่กระทะ
ต้มไก่เสห่วยมาสั่งว่าแต่อันนี้ควรอุดเอาอยู่นี่บ่นี่ป้าโถ
เอ อ
ว่าแม่นมันน้ำบกบ่มัน
บกยังไงมอเตอร์ไซค์มัน
โอ้ติ
มันต้องควรเร็วซื้อ
ป้าโถ
บ่มีหมอ
ผู้ใดอีพ่อผู้ใดอีพ่อเฮาผู้ใด
พูดเลย สมุหัวหน้าสำนักงาน
เนี่ยคนหาสำนักงานบ่นี่โอ้โหปาดโถอันนี้คือสิลงมือเองแม่นบ่นี่
เรียบร้อยแล้วครับรอแต่ให้มันสุกอย่างเดียวครับ
มื้อนี้ โอ้อันนี้คือแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
โอ้พี่น้องครับสุดยอดเลยเป็นเมนูมื้อนี้ถือว่าเป็นต้มไก่บ่ต้มไก่บ้านบ่
เมนูเก้า
เมนูเก่า <laughs> เมนูเก่าเพิ่นว่าโอ้เพิ่นนะครับ <coughs> โอ้มาบ่ทันตอนเพิ่นแต่งวัตถุดิบบางหันอันนี้มันหยังเนาะนี่เนาะไก่คือกันครับพี่น้องครับไก่คือกันพุ่นน่ะอันนี้คือวัตถุดิบที่เหลืออยู่นะครับผม
ดีแล้ว
ว้าวปาดโถ่นี่พี่น้องครับเมนูเด็ดวันนี้ครับพุ่นน่ะใส่พุ่นน่ะไปหาพ่อแหลมพุ่นแล้วปึ๊บปึ๊บพุ่นแล้วโอ้เอาโอเคครับผมเรียบร้อยครับมื้อนี้ผู้จัดการมาเดียวลง
ใส่กระทะไงนี่
ลงมือเองเลยติมื้อนี้เฮ็ดเองเลยติ
อ้าย
<coughs> เบิดเท่านั้นแล้วติโอ้
คือฮ้อนแต่ว่ามื้อนี้ไหมฮ้อน
มันสิมาอีกได้รอบนึงอะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มันสิมาอีกจักอาทิตย์หน้าเนี่ยโอ้หากินทางไหนเนาะนั่นเนาะเฒ่านี่หากินเก่งอีหลีเด้ <laughs> มาแต่ทางไหนคือยังงอก
หากินทางห้องน้ำ
หากินทางห้องน้ำเอามีห้องน้ำติทางโอ้ห้องน้ำอีหลี <coughs> พี่น้องเฮาเอ้าตำไฟฟังได้พี่ครับก็คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับสำหรับเมนูตำครับเตรียมพร้อมไว้ให้คือเก่าคือเดิมครับนี่ครับมะละกอแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับผมเตรียมพร้อมครับ
เฮ็ดหยังกิน
พริกเขือเกลือปลาร้าอันนี้อยู่ในหม้อเฮานี่แม่พี่พี่ในกระทะพี่แม่ของแท้เด้อนั่นห้วนน่ะเป็นจั่งใดเจ้าว่า
ต้ม เลี้ยงบ้านบ่
เลี้ยงบ้าน <laughs>
มันบ่หลายดิ
มันบ่หลายมันฟดซื่อ
คนเมืองเนาะอันนี้เฮ็ดหยังนี่ย่างบ่
ๆมื้อนี้ครัวคึกคืนอีหลีเด้มื้อนี้
คือรู้สึกว่าสิได้กินปิ้งไก่
คึกคืนนี่แม่ครัวมื้อนี้
แม่หนุ่ยบอกว่าแม่บ่อยากอะไรพี่น้องทางผัวนั่น
เป็นคือว่าหั่น
อยากได้แต่ผัวบ่อยากได้พี่น้องทางผัววุ่นวายหลายโพด
อ้าว อ้าววุ่นวายวุ่นวายหลายผลเนาะจักมันหยังเป็นหยังสวนเสฮากันอยู่เต็ม
แม่น คำมาแรงมาพี่น้องทางผัวเต็มหน้าบ้าน
จักมันหยังอยู่เต็มอยู่
อืมบอกแล้วว่าบ่เอาพี่น้องทางผัวเอาแต่ผัวก็บ่ฟัง
<laughs>
ถ้าใหญ่แล้วค่อยมั่นใจ
บู
ด
มันบ่มีหมอ
พ่อแหลม พ่อแหลมกับเมนูพิเศษวันนี้ต้มไก่ครับหอมห่วยๆเลยมื้อนี้
หอมห่วยห่วยอยู่
ต้มไปเดี๋ยวนี้
เอาต้มจนสิสุกแล้ว
ตรงนี้พ่อมันสิสุกเลย ปวดว่าซั่นว่ามันอิหยังรส
อยู่กระทะใบบัวนี่
ในกระทะนี่ไหม
คือสิหน่อย
อุ้ย เราเว้าใส่ติแม่เฮ็ดจังได๋ คือสิหน่อยติพะนะ อิหยังตัดคลิปตัวนั้นโอ้นั่นติอันเฮ็ดว่าหั่นนี่ ได้แล้วตัวนี้
ไอ้นนทายตะโดนแล้วจะสับไก่พุ่น
ติ
บ่คลิป
ลงไป
บ่คลิปนี้บ่ได้เอา
เอา คือสิวางหั่น
คลิปต้มบ่ได้ตัวคลิปแตะสิคลิปสับไก่ซื่อ
คลิปสับไอจีน
โอ้
คลิปตุ่มบ่ได้ถ่าย
โอ้คลิปต้มบ่ได้ถ่าย เพราะมันลงไปแล้ว คุณนะครับไฟร้อนระอุครับ ฟังทางนั้นคือใหญ่บ้านเนาะฟังทางนั้นเนาะ
อย่างเขามาเหี่ยวใส่หัว
โอ้ยยัน <laughs> ยันเขาเงี้ยเสียหัวบาดเด็กแม่นเจ้าขึ้นถึกแล้วไปฟังไหนบัดนี้ฟังพี่บ่
ต้องต้องเดือด
โอ้
ตัวลำโพงมันอ่ะ
โอ้โอ้ยมันบ่ตึมติ
เคยมีเหตุการณ์นี้แล้ว
เนี่ย
เขาไปนั่งเยี่ยวอยู่ถึงหัว
ไหลเข้ามาติบัด <laughs> ได้การเลย
สดชื่น
สดชื่นเล่นมา
อันเกี้ยง ก่อนไปเที่ยวเขาใส่ถังแดงให้แม่แน่เด้อ
อุ้ยดีครับผม ยังพ่อ คืออะไรนั่นน่ะ โอ้ทานเตี๋ยวโอ้ย
คน คนบ่เอาทาน
นี่นี่ผู้จัดการเตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเตาน้ำเจกุ้ง
มันถือขู่ไปแล้วถือขู่ไก่ไปแล้ว
เอาเตาน้ำเจกุ้ง
เอาผู้ใดเอานี้สันมาหัน
เอาไปแล้ว
เอ้าโอ้ยแม่
ว้าย ตื่น
ขอโทษหลายๆครับ ปาดน้ำน้ำออกเร็วขนาดนี้
เออย่างอยู่รอเต้นห้องนี่ละ
ว่าจะเรียกหนาจังสัน เขาสิยิ้มกูอยู่ เอาไปเอาไปเฮ็ดเป็นตลกอยู่หน้าเวทีเดี๋ยวนี้เนาะ
บัดให้ห้าวเฮ็ดอีดีบ่ออกเลยน้ำลาย
บ่ออก
มันบอกเลยมันบ่แม่นน้ำลายเนี่ยนี่แม่
แก้วน้ำใส่ บ่เพลงอันนี้น้ำลาย
โอ้
น้ำลายไหล
ยายกินลำไยน้ำลาย
ยายกินลำไย
โห
ไล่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 
<laughs> แตกโป๊ะบ่นึงเว้ย ไต่ห่มสำสา
ต้มมันก็สิแตกอยู่น้ำลาย เฮ็ดแก้วบ่ล่ะ
เบิ่งบรรยากาศโลเคชั่น
อยู่บ่
ฟ้าแรมบ่
คุณครับเรา
คุณแม่
พักผ่อนเราพักผ่อนดู
เฮ็ดแก้วแมวใหม่
ฟ้าแล้วสวัสดีครับ แฟนขาวเนี่ยฟ้าแล้วมัน
โอ้ย แฟนคลับ
คือเรียก
สวัสดีสวัสดี
ที่เนี่ย
วันนี้เห็นบอกกวักไหนนอเกี่ยวกวักไหม
นี่เด้
ว่า
ไปผักที่ผงนี่บ่ที่ผง
พี่แล้ว หาประกอบให้มันเดียวจะหวาดกันพี่น้องครับ มีแต่บักขามมาเดียว อุ้ยบักขามแม่ นี่ยังนี่
บักกวักไม่อยู่บักกวัก
เกียงเฮ็ด ขามหน่อยไหมพี่น้องครับโอ้ยบอดโจหูมานอนขามหน่อยไหมขามใหญ่นั่นแหล้วนี่มันมาขามหน่อยบักกอกบักหลายไม่มือนั่นไหมเต็มมันกระทะ
รถไฟเสีย
<coughs> เนี่ยมันต้องอยู่ในนี่มากอก
รถไฟเสียกันนะ รถไฟเสียเลย รถแตงเอไฟ
อุปกรณ์ไฟน่ะบ่ครับ
ครับไปพ่อป้ามันน่ะผมกับอันปานนท์
นี่เลยครับอุ้ยมีหอดบักขามเปียกพี่น้อง
สวัสดีครับพนะ
บักขามเปียกมาโถบักเน่า
นี่พ่อมากอันบังไฟเนาะเออคน
ขิงข่าตะไคร้มีเบิดทุกอย่างครับนี่
คนป่าคนน่ะ เจ้าสู้หรอพ่อ
นั่นนะ
เลิกก็ว่างันเนี่ย
โอ้ <laughs> ดึกก็วังหัน
ใส่ไปใส่เรา
พ่อใหญ่นาดว่านี่พ่อใหญ่แหลมอยู่อีกนะ
เอาใส่อีกไหมมันหอมๆเลยมั้ง
ลูกเลยยังมากพ่อ
เดียวนี่นะ
เอามันหอมๆจักบาทนะ
มันมันมันหอมไปเลยมัน
ตลาดโอ้ผักเก็มผม
ดึกลงไปบัดนี้
มันอีพ่อรถ
จวดเลยแล้ว
เอามีดแหลมคนตั้งเลยหรอปะ
สอดแจ้ง พ่อสอดแจ้งหมดมันไม่สอดแจ้งหมดมันมีงานเจ้าภาพบ่
เนี่ย เติมเลยติ
ตรงโป่งเลย
<laughs>
ผมน้องชายผมตายอยู่สต่อเสียงเรียบร้อยตัวตายโอ้เว้ยงานเข้ามา
เอาอุ้ยฝนครับพี่น้องนี่ละ
ตำรวจตายเรื่องป่า
ภาพไหม อุ้ยเอาบันไม่ยังงั้น
ที่เนี่ยไล่สดไปกัน
สูตรเด็ดเด้ เดียดต้นไหม
เอาเขาใส่ถุงไปจังซั่นเลยนะ
จักว่า
เฮ็ด
เป็นเบียดไก่บ่ล่ะ
แม่นใส่เดียวพอละเดี๋ยวสีอยู่นะ
แฟนคลับกดไลค์ทำให้ตลอด
พูดนะ
ตายไปตายแล้ว
มันยังรอดทางพุ่นเนาะ
ผู้ใดเป็นหยังเลยนี่
ไอการใช่แล้ว
เออพยาการใช้ย่างไปมาแล้วเพราะว่าใส่ใส่แหละ
เอาออกที พูดนะพี่น้องเขาตรงนี้ครับ
เว้ยคือได้บ่มีผู้ใดไทยดินี่
บ่แล้วเนาะผู้เดียวขึ้นแขนนี่แล้ว
ตามว่าไทยเข้าไทย
พูดนะครับผู้จัดการมาเดียวจัดเองเลยมื้อนี้พวนน่ะท่าซีมน่ะบ้วนน่ะโอ้ยเต็มๆเลยดอกนี่เป็นไงจัดการบ่เฮา
สมปิด
<laughs>
บ่ทันใส่สดผงชูรสซื้อ
โอ้ เฮ้ยผงนัวผงนัว
อืม
เด็ดเลยครับพี่น้องครับโอ้ยคลิปนี่ไหมคลิปนี้ภูมิใจเสนอเลยคลิป
อืม
บื้อบวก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 
ฮะ
เขาท่าปลาเลือพอ
เอาเรื่องอ่ะ
คุณนะเพิ่งนี่ครับพี่น้องครับโอ้ย
พ่อจะมองขอบคุณละ
โอ้เอาเลียดใส่เนาะมันจะแซ่บครับ
เอาใส่อีกจักหน่อยโลดมันบ่เป็นหยังดอกให้มันสีมันสีขุ่นๆจักหน่อยนะ
ที่จะแก่แล้วตายเขาเนี่ย ปะลูกงอกไหม
จวดจัด
อืม
นั่นแล้ว
เพราะว่า
ใส่เบิดโหลดเดียว
อืม
ใส่เบิดโหลด ใส่ถุงเบิดแล้วบ่
ต้มยัง ไปแหลมเจ้าบ่เคยกินต้มไก่แซ่บสุดเลยล่ะ
เนี่ย โอ้เรากับมือหนึงคือกันเด้ประเภทกัน
โอ้ย
นี่
อันซึ่งบักฟอบักไฟ
นั่นเราลงมาแล้วเห็นบ่
เหยียบใจแม่เหยียบแม่เหยียบแม่เอาไป
ลงมาแล้วนั่นน่ะ มันธรรมดาเด้อ
ว่า
พิสูจน์ความจริงกันนะพ่อ
มึงมึงจะจับ
เขาคือว่าคักแท้
บ่ทันสุก
ลูกหลานเด็เอาอีกพอ อืม คุณเมื่อคืนนึงก็พอ
มาแล้ว
บุกบวชหัวสู
เขาสิเอาอันนั้นมันออก
เอา
ต้องให้ เชฟภัตตาคารเด้มาเบิ่ง
ผงชูรส
เนี่ยมาแล้ว
เราซิม
บ่ทันได้บ่ทันได้ปรุงให้เลียด
พอ
น้ำอะไรบ่
เนี่ย ซิมพอ
หลายบ่ หลายบ่น้ำซ้ำนี่เฮือใส่อีก
สดเด้ไปถ้าสด
เอาเอาเอา
ซ้ำนี่แล้วพอดี
อย่าไปใส่เด้ออย่าไปใส่
เออมันตรงลง
เดี๋ยวไปใส่ซ้ำนี่ละ
มันหลวงมันหลวงไปเจ๊
โอ้ ยพอแหลมซีมเองครับดอก
อาแดมซิมเองไง
เปึ๊บเข้าไปนี่
เออ
ดึกเข้าไปนี่
ลวงลิ้นนะพอ
ได้รอมยังไง
โอ้ยบ่ทันได้ปรุงต้มเปียสุก
อ่า
เออ
ปึ๊บ
เห็นเปียอีปรุงทีเดียว
ไปได้พอ
ค่าหนังพอ
ไปได้พอ ปลามันกัน
บ่ทันใส่หยังเนาะ
สม โอ้ยปรุงอยู่
ที่พ่อมาไว้ไหม
แล้วมันสิแซ่บอยู่ดอก
เออมันได้แซ่บอยู่เพราะว่ามีแนวทางอยู่
ผมเขาพอ ที่พ่อผมเขา
กับกันละ
เอาบ่มีใส่
ใบกะเพราใบกะเพรา
ใส่กะเพรา
อ่า รายการอยู่ ถือว่าคลิปนี้สมบูรณ์แบบมื้อนี้ มีฮอด
ยังน้ำเปล่าติ
มีฮอดการซิมการหยังพร้อมพี่น้องครับพามาให้พี่น้องได้เบิ่งคนดังหลังครัววันนี้นะครับ
ที่พ่อนี่น้ำไปลาด เขา
พ่อแหลมก็อยู่มื้อนี้เป็นเกียรติจากผู้จัดการมาเดียว มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กินพร้อมครับ
ให้ลูกหลานดิ
ใส่แก้วเฮ็ดแก้วตัวอยากจำเลย
เมนู เมนูต้ม
เกี่ยวไหม
เอา
ได้ละแม่น้อย
พอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงเท่านี้
จำเมื่ออยากจำอยาก
กวากผมหมู่บ้านแม่
ครับ สวัสดีพี่น้องครับ
มีกวางบ่
โอ้คักแน่ไปคลิป
จำเบิดเลย
โอ้ยไปเฮ็ดเกี่ยว